ชมได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล ได้ยินไหม ชม แม่ได้ยินป้าได้ยินแม่ได้ยินป้าได้ยินแม่ได้ยินป้า
ได้ยินได้ยินได้ยิน ได้ยินค่ะ
ชมเองรู้ไหมว่าเองมีหมวกเอฟด้วยอุ้ยเองมีหมวก
เย้
ทำร้ายฉันเหรอเป็นไงล่ะ
ได้
ฉันดีนะเอ้ยอุ้ยไอตอนนั้นมาก็คิดว่าเพื่อนเรา อะไรวะที่ไหนได้เป็นศัตรู
อ้าวทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะ
ฉันก็ไม่รู้ที่เขาชอบว่าเองด่านเนี้ย เออเขาไม่ต้องมองตายแล้ว
อ้าว เราคิดว่ามันยากนะ
มันง่ายจะตายเองรู้ไหมว่าเขาคิดว่ามันเป็นเพื่อนเขาก็
จริง
เฮ้ยฝั่งหนูไม่แค่สามคนเอง
ไม่เป็นไรค่ะ แต่ฝั่งนู้นโหดอ่ะ
มีที่กับระเบิดแต่ไม่มีไอวอนนะจ๊ะ
เราไม่ค่อยชอบด่านเนี้ย แบบ
อุ้ยชอบไม่อยากได้พวกนี้เออไม่เป็นไรตาหน้าละกัน
เมา เมาเมา
การสีเขียวมาเฉยเลย
ไปเลยครับไปเลยครับไปเลยครับมาเอาปืนนี้ดิ อย่าแย่งเรานะ
ไม่เป็นไร
มาฟ้ามาเอาปืน
ไม่เอาเดี๋ยวนี้
โอเคระวังโดนมันยิงตายนะเดี๋ยวเราปกป้องเรามีลูกซอง ไอหยอกหยอกหยอกเราไม่ปกป้องหรอกเดี๋ยวเราแพ้ เพราะว่าเราก็ไม่ได้โหดนะอุ้ยมันอยู่ด้านบน
มันมีลูกซอง มีสาเหตุให้
ฟ้าซ้ำศพไปเลยแล้วเก็บปืนมันซะ
เองพูดถูกมากเป็นคนมีลูกซอง
เฮ้ยมันขึ้นไปแล้วมันขึ้นไปแล้ว
ฮะ อุ๊ย เอ้ยฉันไม่น่าต้องเลย
Double kill.
สวัสดีครับ
เอ้ยเบอร์นี้ สู้ๆกดไลค์เป็นกำลังใจพร้อมกับกดแบนล้อเล่น
ปับปับปับ บันบัน ฝั่งนู้นมันคง
ตอนนั้นที่เองเล่นด่านเกาะสวรรค์ทั่วไปอ่ะเองเน็ตหลุดเหรอ
เกาะสวรรค์ทั่วไป ใช่ปะ ไม่ใช่ชมหลุด
ตาที่พวกเราเล่นกันเมื่อกี้
ใช่ชมหลุด มันชอบเด้งออกอ่ะเวลาเล่นแบบโหมดทั่วไปมันชอบเด้งออกเว้ย
Triple kill.
เองรู้ไหมว่าเขาชอบแกล้งหลุด ชอบแกล้ง
First blood.